ไอ้เจ้าแสบดุกดิกมากทุกคนดูนางแสบ ดูดูดูใครชมพี่ปอนไม่ได้นุกปายเนี่ยเขาจะสไตล์เดียวกันนะทุกคนเขาจะห่วง เอฟ ซี เขาห่วง เอฟ ซี มาก ไม่ได้เลยแล้วยิ่งเห็นใครหล่อกว่าหรืออะไรกว่าวิดไว้กว่าเนี่ยนางห่วงมากทั้งสองคนเลย อืมน่ารักน่ารักมากปายดื้อมากดูดื้อมาก นางน่ารักเท่เนาะเท่มากเลยอ่ะวันนี้เหนื่อยหน่อยวิ่งสองงานแต่เสร็จและงานนี้เสร็จแล้วน้องกำลังเดินทางไป ไปคอนน่าจะได้ไปซาวอยู่นะวันนี้คอนคู่ค่ะวันนี้พรุ่งนี้คอนคู่ทุกคนไปซื้อ stream ไลน์ได้สนุกแน่ ไม่เห็นหรอเมื่อคืนนี้ธนดลน่ะจุ๊บดอกไม้ที่มีรูปไปปลายอ่ะคิดถึงเขาแหละอืมคิดถึงเขา ปากแข็ง ธนดลนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ไอ้เต้าดุกดิกเนี่ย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  อยู่เฉยไม่เป็นเนี่ย ปากแข็งดูนาง พี่เพิ่มเขากำลังจะชงไงพี่เพิ่มเขามือชงเขาจะเป็นคู่ปรับกันมือชงอย่างดีพี่เพิ่มเนี่ย อืมล่าสุดช่อเข้าแล้ว ช่อเข้าแล้วจากมือชงของเรา น่ารักน่ารักมากคู่ปรับกัน
เดี๋ยวยายเรียกให้ปังปอนหันมาหน่อยปังปอนนี
มันหล่อม่าก หล่อมากอุ้ย
<laughs> ปายอ่ะ
มันหล่อมากอ่ะ
เฮียน่ารักมากเลยเอาตกใจกันเองละ
ข้างหลังก็ถ่ายเหรอแก
หายแต่หนูไลฟ์พันกว่าแล้วพี่เพิ่ม อุ้ยเฮียน่ารักอ่ะคนนี้เป็นเจ้าของโตโยต้านะคะทุกคน
หาดคำจันทร์ชื่อ อย่าไปพูดหาดคำฝอยหาดคำจันทร์ หาดคำจันทร์ หาดนี่มึงเนี่ย
มึงเนี่ย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายเลยค่ะ ใครเสียใจ
อย่า กระเป๋าใครวะเนี่ย
เฮ้ยเราจะได้ถ่ายกับปายกับปังปอนด้วย กระเป๋ายาย
หล่ออ่ะ
ยายขอเหยียบนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหยียบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ปังปอนหล่ออ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขาถ่ายรูปอยู่
มากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรได้ได้ถ่ายได้ได้ได้
พี่จ๋าวันนี้
หล่ออ่ะ
ไม่เห็นว่าเห็นฟันยายไหม
จีย่าสวยปังปายปังปอนหล่อเนาะ
ใช่ไปไปล่ะไปไปสวย
ปังปายน่ารัก
ไปไปน่ารัก
ตะกี้ฉันเห็น
ฉันเห็นเห็นใคร เฮียเมาส์หน่อยเฮียเมาส์หน่อย
ไปถอดออกใช่รีบไปถอดออกเพราะว่ามันดึกขึ้นทีละทีแล้วมันจะร้อน เป็นสไตล์ร้อนอีกเดี๋ยวจะตีกันเลยนะ
ปังปอนหล่ออ่ะ
เออไอ้เนี่ยมันรู้
หล่อมาก
เมื่อกี้
ปากอะไร
จะบอกว่ามีคนแอบดูด้วยแก
จับอุ้ยจับมือโอ้ยจับมือไว้จับมือใครจับมือปังปัง
โอ้ยมือนิ่มมากเลยอ่ะ
อุ้ยฉันอยากถ่ายรูปฉันถ่ายไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไลฟ์สดอยู่อ่ะเฮียไปถือพันสามแล้วเนี่ย พี่เพิ่มน่ารักใช่พี่เพิ่มน่ารักมาก
ขอบคุณครับ มีแต่คนชมแบบเนี้ย taste ดีนะเนี่ย
ส่งช่อให้พี่เพิ่มด้วยบุรีรัมย์ทุกคน
taste ดีนะเนี่ย taste ดีนะพวกเราอ่ะ
ใช่ อย่าลืมนะคะ คุณนุกธนดลส่งให้คุณนุกด้วย
แกแกแกฉันจะเล่า ฉันจะเปิดอันนี้ให้ดูแก
ว่า ได้แม่อัด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ว่า
ตะเกีย
ว่า
มีย่ามาใช่ไหม
ใช่
ย่าเขาใส่ชุดเซ็กซี่มาสายตามันเนี่ยไอคนเนี้ย
เออ เออ นี่
แล้วก็เราก็บอกว่ามองอะไรตะกี้ก็แก้เนี่ยแก้ตัวตลอด แก้ตัวว่ามองปอน
อ๋อ
จริงๆไม่ได้มองปอน
อ๋อ ไปไปชอบปังปอน
ไม่ใช่
เออ นี่ นี่
นี่นี่
นี่
อะไรนะ
โอ้
อะไรนะ
ไปไปมองใครลูก
มองพี่บังปอนตลอด
เออ
ไม่ใช่ ฉันเป็นพยาน
เออ
ไม่ได้นะ นุกไม่ยอมนะ
เออ เออ
เข้าสิงกูอยู่ไงตอนเนี้ย
เออ สีเหลือง สีเหลือง
แกยิ้มได้นะไม่ต้องตื่นเต้นกันเหลือเกินแต่ละคน
เรายืนฝั่งถูกอย่างนั้น
เออ
ปังปอนหล่อจังเลยอ่ะ
หล่อไหม
ปอนหล่อจริง
หน้าใสมากเลย
ไป
จริง
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับบางปอนไหม
ถ่ายยังไงได้อ่ะ
ถ่ายไหม ถ่ายได้ เอาเด็กเอาโทรศัพท์มาวางเด็ก
อะไรอยากอยากเห็นปังปอน
งั้นถ่ายวิดีโอไว้แล้วนี่บ่าเนี่ย
มันแฟนคลับปังปอนหรือแฟนคลับใครเนี่ย
เออ
ไม่หนูถ่ายวิดีโอไว้
เอาเอาปิดก่อน
โอเคมา
ปอปอปังปอนถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
ปอน